อันธรมยังธรรมานุสตินยังกโรมะเซสวาคาโตภาคาวตาธรรมโมพระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิธิโกเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโกเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดการเอหิปัสิโกเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอ ปานายโกเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปัจจตังเบทิตาโพวินยูหีตีเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้